Tesla Model Y ตัวใหม่ เปิดตัวออกมาแล้ว เปิดขายแล้วนะครับ เปิดจองเรียบร้อย แล้วก็ Tesla Model Y ตัวเก่า อยู่ในสินค้าคงคลังรถเพียบเลย จะซื้อคันไหนดี มีคำตอบให้ครับ
ขับ Tesla ต้องการเลือกอุปกรณ์เสริมของแต่งเกรดคุณภาพ ลองไปดูได้ที่ร้าน The Tesla ร้านให้เรานำสินค้าไปลองใช้จริง กับรถของเราได้เลย ข้อดีคือได้เห็นของจริง ใช้จริงทำให้เราได้สินค้าที่ตรงใจมากที่สุด ชอบชิ้นไหนก็ค่อยซื้อชิ้นนั้น
Tesla Model Y นะครับถือว่าได้รับการอัปเกรดนะฮะในครั้งแรกละกันเป็นแบบก็เรียกว่าเปลี่ยนโฉมมานิดนึงนะฮะอ่าก็จะเปลี่ยนทั้งเรื่องของไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าคาดยาวอ่าตัว Launch Edition เนาะก็จะดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับมีความ clean มากยิ่งขึ้นนะแล้วก็มีกล้องหน้าด้วยที่สำคัญสำคัญขึ้นมาเนาะส่วนไฮไลท์เด่นๆ พวกผมได้ทำการ preview ไว้ให้แล้วนะครับน้องนนท์ทำคลิปขึ้นมาแล้วก็ตามไปดูก็ได้นะครับแล้วก็มีคำถามจากแฟนเพจครับทักถามเข้ามาคุณต้อมครับ Y ใหม่ครับกับ Y เก่าตอนนี้มัน Y เก่าลดราคาเยอะเหลือเกิน เราจะเลือกอะไรดีครับ ระหว่าง Y ใหม่กับ Y เก่าอ่าโอเคไหนๆเราก็เป็นผู้ใช้งาน Tesla Model Y นะครับสามปีมาแล้วกับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เดี๋ยวผมจะมีคลิปด้วยนะ ที่จะแชร์ประสบการณ์ของคันนี้นะครับว่าใช้มาแล้วเจออะไรบ้างชอบอะไรบ้าง ซ่อมอะไรบ้างแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะครับแต่มาตอบคำถามนี้ก่อนเก่ากับใหม่เลือกอะไรเหตุผลที่จะมา support คืออะไรบ้างโอเค มาดูที่ตัวเก่าก่อนแล้วกันณตอนนี้ตัวเก่าเขาทำโปรโมชั่นดีมากนะครับ มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สินค้าคงคลัง เป็นเจ้าของได้เลย สอง ส่วนลดครับ ส่วนลดสูงสุดเนี่ยโหหลายแสนนะจำตัวเลขไม่ได้เหมือนกัน โดยเฉพาะรุ่นตัว Model Y Performance จะลดสูงสุด แต่ว่าถ้าเป็น Long Range คือตัวกลาง แล้วก็ตัว Rear Wheel Drive ตัวเริ่มต้นเนี่ยอาจจะลดหลั่นลงมานิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน Model Y เก่า ถ้าถามเหตุผลหลักๆ ถ้าคุณจะซื้อนะหนึ่งละคุณคิดว่าราคาเนี้ยมันคุ้มสำหรับเรามากกว่า สมมุติลดไป สองแสน กว่าบาท มันคือ สองแสน กิโลเมตรที่เราจะขับได้ อะไรประมาณเนี้ยก็เอาเงินตรงนั้นไปทำการเติมไฟต่อไปดีกว่า และเราคิดว่า performance มันเพียงพอแล้ว รูปลักษณ์มันโอเค ดอกเบี้ยก็ไม่ต้องเสียเพิ่มนะครับ อันนี้ก็คือคุยเรื่อง budget กันเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่มันแตกต่างทางด้านฮาร์ดแวร์นะ เด่นๆเลยก็คือตัวกล้อง มันจะเป็นคันแรกสำหรับรุ่นเล็กนะ รุ่นเล็กของ Tesla จะมี สาม กับ Y นะฮะ แล้วก็มันจะมี S กับ X แต่ว่ามันจะเป็นรุ่นที่สองแล้วกันที่มีกล้องหน้า เพราะรุ่นที่มีกล้องหน้าตัวแรกคือ Tesla Cybertruck ที่มีกล้องหน้า แล้ว Y คือตัวที่สองที่มีกล้องหน้าที่ตรงบริเวณกันชน นี่คือส่วนที่มันแตกต่างขึ้นมา แล้วก็ฮาร์ดแวร์มันจะใกล้ๆกัน แต่ว่า Model Y ตัวใหม่เนี่ยมันจะใช้ฮาร์ดแวร์ที่สูงขึ้นมาอีกหน่อย ไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของแรมขึ้นด้วยหรือเปล่า ดังนั้นถ้าว่าในแง่ของสเปคที่ดีขึ้นความสดความใหม่ ยังไงก็ต้องให้ Tesla Model Y ตัวใหม่ที่เป็นตัว Launch Edition ผมให้คำแนะนำอย่างนี้แล้วกัน ถ้าคุณอยากจะได้ Model Y Rear Wheel Drive หรือว่าขับหลังอย่างเดียวเนี่ย ลองเทียบตัวเริ่มต้นของรุ่นเก่า คือคือโฉมแบบเนี้ยที่เป็นฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ กับตัวใหม่ที่เป็น Launch Edition ตัวเริ่มต้นอ่ะ ถ้าราคามันไม่ได้diff กันมาก ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ แล้วราคาการผ่อนชำระในแต่ละเดือนเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเยอะสักเท่าไหร่ ไม่ใช่แบบว่าอันนึง สองหมื่น ต้น หรือว่าหมื่นปลายกับ สามหมื่น อะไรเงี้ยมันมันโดดกันแบบ สอง เท่าอยู่ แต่ถ้าแบบถ้าหมื่นปลายๆกับ สองหมื่น กลางๆอ่ะโอเคยังพอสู้ไหว ผมแนะนำว่าไป Model Y ใหม่ดีกว่า ถ้าราคามันไม่ได้ต่างกันมากนะ เพราะว่าใน Y ใหม่อ่ะคุณจะได้อะไรที่ค่อนข้างเยอะกว่า ความนุ่มนวลที่เพิ่มมากขึ้นในเรื่องของช่วงล่าง การเก็บเสียงที่ดีขึ้น ฮาร์ดแวร์มีกล้องมีอะไรมากขึ้น มีระบบอื่นๆที่เรายังไม่รู้ เบาะหลังพับได้แบบไฟฟ้า แบบเนี้ย เออ ฝาท้ายใหม่ ไฟหน้าใหม่นะครับ แล้วก็การบริโภคพลังงานเขาบอกว่าดีขึ้น แต่ยังไงเรายังไม่ได้ลองขับไง แต่นี่คือที่เขาเคลมออกมาไว้ หน้าจอหลังบริเวณด้านหลังอ่ะที่เป็นคอนโซลของคนที่อยู่ด้านหลังอ่ะมีให้ด้วย กดสั่งการได้เหมือน Tesla Model สาม เพราะว่าก่อนหน้านี้หรือว่าตัวนี้มันไม่มี จอหลังไม่มี มีเฉพาะช่องแอร์ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมองว่าถ้าเป็นรุ่น long range แล้วราคามันต่างกันเยอะนะฮะ แล้วตอนนี้มันยังไม่มี performance ด้วยถ้าคุณมองว่า เอ้ย อันนี้หน้าตามันก็ถูกใจอยู่แล้วแหละ ราคามันก็ได้ด้วย เราก็สามารถซื้อคันนั้นได้ แถมโปรโมชั่น ช่วงนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกเอา อย่างนี้ดีกว่านะครับ มันดูกันในเรื่องของงบประมาณแหละ แล้วก็ความรับได้กับรับไม่ได้ หรือว่าความที่แบบว่าเราจะ concern กันมากแค่ไหน เรื่องเสียง เอ้ย เราไปนั่งแล้วการเก็บเสียง อันนี้มันก็ดีนะ เออ ของ Y ที่เป็นแบบขายปัจจุบันมันก็ดีนะ เออ เราอาจจะไม่ต้องไปรอ Y ใหม่ก็ได้ อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นผมเองคือผมอยู่กับมันเรื่อยๆ กับคันนี้ ผมรู้สึกว่าผมไปคันใหม่ผมรู้สึกว่าผมคุ้มกว่า อาจจะจ่ายแพงกว่าหน่อย แต่เราก็อาจจะได้ประสบการณ์ที่ดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ เออ มีพวงมาลัยแบบใหม่ เขาไม่มีก้านเกียร์แต่มีก้านไฟเลี้ยวยังมีให้อยู่อะไรประมาณนี้ interior มีไฟ ambient light มาให้ แล้วก็มีเบาะลมมาให้ เบาะลมก็จะมีทั้ง สี่ เบาะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น ventilation ทั้ง สี่ เบาะอะไรเงี้ย นี่มันคือส่วนเพิ่มเติมขึ้นมา สีที่คุณสามารถเลือกได้ คุณจะเอาสีแดงก็ได้ สีขาวก็ได้ สี silver ก็ได้ สีเทาก็ได้ สีฟ้าก็ได้ เลือกได้ ไม่ต้องเพิ่มเงิน เบาะภายในคุณเลือกได้ไปเป็นสีดำหรือสีขาว ไม่ต้องเพิ่มเงิน ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น เพิ่มเงินสีเพิ่ม แปดหมื่น เบาะเพิ่มอีก ห้าหมื่น อะไรเงี้ย แต่นี่คุณไม่ต้องเพิ่มเลยนะครับ อ่ะก็ลองดูแล้วกัน นี่คือส่วนที่พิจารณาแหละ ทั้งสองรุ่นยังดีอยู่สำหรับ Model Y เรื่อง performance ยังดีอยู่ แต่ที่จะแตกต่างกันคือความสะดวกสบาย การเก็บเสียงที่ดีขึ้น ความนุ่มนวลที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเงินที่มันจ่ายไปมันไม่ได้ต่างกันมาก จริงๆผมก็เชียร์ไปเป็นตัวใหม่นะ แต่ถ้าใครมี cost ที่จำกัดตัว Y เก่า หรือว่า Y มือสองนะครับ แต่ขอให้เป็นชิป เอ เอ็ม ดี ผมอาจจะรู้สึกว่าพูดตรงไปหน่อยสำหรับเฮ้ยถ้าผมจะขายชิป Intel ผมก็ขายยากอะดิ รถผมก็ Intel เข้าใจนะ ผมเข้าใจอยู่ แต่ผมก็เข้าใจสำหรับคนที่มุมมองว่าเขาอยากจะได้รถเพื่อเอาไปใช้ในอนาคตด้วยอะถ้าอัปเดตซอฟต์แวร์ยาวๆมันก็ต้องเป็นชิป เอ เอ็ม ดี แหละนะครับ มันก็จะได้ไปได้ไกลกว่านะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้น่าจะให้ไอเดียนะครับ หลายๆคนเนาะว่าสรุปแล้วผมจะเลือกอะไรดีระหว่าง สอง คันนี้นะครับ ถ้ายังมีอะไรตกหล่นหรือว่ายังมีคำถามพูดคุยกัน ช่องคอมเมนต์ว่างและรอให้ทุกคนมาตอบเสมอนะครับ ยังไงฝากกดติดตามที่ iMoD Official ด้วย ไว้เดี๋ยวรอชมนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปบอกเล่าประสบการณ์การขับ สาม ปี หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรกับ Tesla Model Y ให้การรับชม กด Follow ไว้ครับ กดติดตามเอาไว้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ผมต้อง iMoD ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ